ในคลิปนี้เนี่ยทำให้นิกต้องนั่งดูวนซ้ำๆไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ รอบเลยครับ เพื่อหาแมงมุมตัวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เจ้าของคลิปเคยเห็นมาตามที่เขาพิมพ์บอกไว้ในคำอธิบายนะฮะ นิกถูกน้องแท็กไปถามในคลิปวิดีโอสั้นๆนี้ ซึ่งไวรัลมากแล้วก็มียอดวิวเกือบ สาม ล้านวิว ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าหลายคนพยายามมองหาแมงมุมยักษ์ที่มันอาจจะซ่อนอยู่ในคลิปนี้ ซึ่งนิกเจอแล้วครับแต่นิกยังไม่บอกนะฮะว่าอยู่ที่ไหน แต่ถ้าถามว่าแมงมุมยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคืออะไร มันคือแมงมุมทารันทูล่าสายพันธุ์หนึ่งครับที่มีชื่อว่า Goliath Bird Eater ซึ่งมีขนาดตัวยาวได้มากถึง สิบสาม เซนติเมตร รวมขาเนี่ยอาจกว้างได้มากถึง สามสิบ เซนติเมตรเลยครับ พบมากในป่าอเมซอนหรือว่าบราซิล หรือว่าตัวที่คล้ายๆกันเนี่ยก็เป็นปูสายพันธุ์หนึ่งครับที่มีชื่อว่า coconut crab เจ้าตัวนี้เนี่ยมันตัวยาวได้ถึง สี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็น้ำหนักได้มากถึง สี่ กิโลกรัม แต่ถ้าหากว่าคุณมองหาในคลิปนี้หลายครั้งแล้วยังไม่เจอ ไม่แปลกเลยครับ เพราะว่าถ้าหากคุณสังเกตที่ต้นคลิปดีๆ คุณจะเห็นแมงมุมสีดำตัวหนึ่งครับวิ่งไต่กิ่งไม้ เป็นแมงมุมไซส์ขนาดธรรมดาเลยครับ มันไม่ใหญ่แบบที่คุณคิดเอาไว้ใช่ไหมฮะ ไม่แปลกหรอกครับ เพราะว่าเจ้าของคลิปนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นแมงมุมตัวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็น เพราะว่าเขาเนี่ยก็อาจจะไม่เคยเห็นตัวที่มันใหญ่ไปมากกว่านี้ก็ได้ และการพยายามหาแมงมุมยักษ์ของหลายคนในคลิปนี้เนี่ยมันก็ทำให้คลิปนี้ไปไกลมากถึง สองจุดแปด ล้านวิวเลยครับ